สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปปลาวทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเป็นแนวทางของวันพุธนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางนะครับที่น้องแอดลงให้นะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะ สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วของเรานะครับรู้สึกว่าจะเดินดีมาสองงวดติดแล้วนะครับ งวดวันก่อนงวดวันก่อนแตกสามตัวนะครับแล้วก็สองตัวบนล่างนะครับแล้วล่าสุดนะครับวิ่งรูดเม็ดเดียวที่เก้าแล้วก็เม็ดเดียวให้เก้าห้ามาเต็มๆนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับส่วนท่านใดที่นะครับเนาะอาจจะเอาเด่นรองก็คือเด่นที่สามนะครับไปวิ่งไปรูดนะครับหรือว่าจับวินที่เลขตารางนั้นก็เข้าไปที่สอง สามในเลขล่างชุดหกตัวนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกหลายท่านด้วยนะครับ ผลที่ออกงวดที่แล้วนะครับสอง สาม เก้า ห้า สี่ ห้านะครับ สอง สามเนี่ยเป็นเลขล่างชุดหกตัวนะครับผมต้องขอสรุปผลแบบนี้นะครับสอง สามเป็นเลขล่างชุดหกตัวเก้า ห้าเป็นเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวห้า สี่ ห้านะครับพี่ๆ ของเราเนี่ยมองในตารางเนี่ย ผิดแค่ตัวเดียวคือเลขสี่นะครับถ้างั้นแตกหกตัวนะครับพี่ๆเนาะถ้างั้นแตกหกตัวนะครับ ของเรานะครับใครวิ่งรุ่นที่เก้านะครับผมเข้าไปที่เก้าห้านะครับแล้วก็ตัวประกบคู่เก้าห้าตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เนาะ หรือว่าใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สอง สามนะครับตัวเจาะสอง สามไม่ได้ให้นะครับผมเนาะ ก็แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ อืมดูดิสาม เก้า สาม เก้า ห้าเนี่ย สาม เก้า ห้าเนี่ยเขามาอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆทำไมไม่อยู่ท้ายๆนะน่าจะได้เฮหน่อยนะครับผมถ้าเกิดอยู่ท้ายๆนี่ได้เฮแน่นะครับในงวดที่แล้ว ก็ใครนะครับมีโชคเนาะในงวดที่แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดได้นะครับผม หรือว่าท่านใดก็ถ้ามีเวลาเนาะก็รับชมหนังคายานะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางในงวดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามเนาะเพราะว่าแนวแนวทางตัวเลขเนี่ยน้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าตัวเลขเขาจะออกตัวไหนนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับในงวดนี้นะครับผม ก็จะมีในที่เลขศูนย์นะครับเลขหนึ่ง เลขเก้า เลขหก เลขแปด เลขสี่นะครับเก้า สี่ ศูนย์ แปด หก หนึ่งนะครับพี่ๆมาดูเลขประกบคู่นะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ สี่หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปด หกสี่ นะครับหกคู่นะครับสำหรับที่ผมคัดเลขเด่นตารางมานะครับหรือท่านใดไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถจับวินเลขตารางได้นะครับ ตัวเน้นนะครับผม ศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์หก หนึ่งหก นะครับแล้วก็ ศูนย์เก้า นะครับพี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก นะครับ สามตัวนะครับสามตัวเราให้ไปที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก สี่ศูนย์หก นะครับ นี่เลยนะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วนเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเลขเลขเด่นตารางในงวดนี้ <coughs> เลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับผม ผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ๆแล้วก็ เลขหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับในงวดนี้ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ส่วนวิ่งลูดเม็ดเดียวเนี่ย รักพี่เสียดายน้องนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับในงวดนี้ วิ่งรูดที่ศูนย์เม็ดเดียวผมให้ไปที่ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ หนึ่งหก นะครับพี่ๆ เนาะ ให้ไปที่หนึ่งหกก็นะครับอย่างที่บอกเนาะพี่ๆบางท่านอาจจะงงนะครับ เนาะให้วิ่งรูดที่ศูนย์แต่ทำไมเม็ดเดียวให้หนึ่งหกก็คือ พูดง่ายๆก็คือศูนย์กับหนึ่งเนี่ยผมชอบพอๆกันเลยนะครับเนาะผมชอบพอๆกันเลยศูนย์กับศูนย์หกกับหนึ่งหกนะชอบพอๆกันนะครับท่านใดชื่นชอบก็ ในสองคู่เนี้ยลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะครับพี่ๆ นี่เลย นะครับขอให้มาบนล่างก็แล้วกันเนาะขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้รอผลนะครับพี่ๆ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับถ้าเกิดไม่กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะเวลาผมลงคลิปลงคลิปนะครับคลิปก็จะไม่เด้งนะครับเนาะก็ฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ